หนึ่งสองสาม ถอดเสื้อเลยไหม นี่มีมีขยะเต็มหมดเลยที่โรงเรียนแห่งนี้ มีขยะเต็มหมดเลยค่ะ
มาแล้วอะไรวะผมพูดวะ
ไม่รักษาความปลอดภัยมั่ง น้ำเบื่อไปด้วย ช่วงนี้ดูเด็กเยอะ ใส่แมสกันด้วยนะ
โอ้ผมมาแล้ว
มาแล้ว
หยุด มาแกเรามาเป๋ามา
เราเหนื่อยเราเหนื่อยไม่ได้
เราแกล้งกับหนูกัน
คนคนที่ได้หมวกทอง
มันขี้หมาจังสามคนมา
มา
คนมากันกัน
คนที่ได้หมวกทอง มา สามสองหนึ่งไป
มาอย่าง
อย่าขี่ม้าแล้ว ขี่ม้าเหรอ ไปจบ ไป เรา ไปครับ ไปครับ มามา มา เราเราเหนื่อยแล้ว เอามา มาก่อน มาก่อนมาก่อน มาก่อน ต้องเหนื่อย หนูวิ่งแค่สองสามรอบเหนื่อยแล้ว พอ ต้องมีรังงูกัน น่าเล่น